นี่นะครับ น้ำผึ้งป่าแท้นะครับ เวลา เรามาถึงบ้านเรามาบีบนะครับ ถ้าบริเวณใกล้เคียงมีผึ้งป่าเขาก็จะมาตอมอย่างนี้เลยนะครับผม นี่คือตัว ผึ้งหลวงป่านะครับ ส่วน ส่วนตัวนี้ตัวเล็กๆนี่เป็นผึ้งโพรงนะครับผม ไซส์จะมีเล็กกว่ากันเลย ผึ้งโพรงหรือว่าผึ้งเลี้ยงนะครับผม อันนี้ผึ้งโพรงไทย ผึ้งเลี้ยงจะตัวจะสั้นแล้วอ้วนกว่านี้ แต่ที่เห็นตัวใหญ่ๆนี่คือผึ้งหลวงนะครับ นี่ผึ้งหลวง ความแตกต่างนะครับผม ดูใกล้ๆ ครับ นี่คือ ผึ้งหลวงนะครับ ตัวจะยาวๆ ผึ้งโพรงอยู่ไหนเอ่ย นี่นี่ครับผึ้งโพรง ตัวนี้ครับผึ้งโพรงตัวนี้ ครับ